หยอกกันเบาๆนะลูก รู้ไหม รู้ไหมครับ เบาๆนะครับ เรอาช่วยหาเห็บอะลูก เรอาช่วยหาเห็บเฉยๆเนาะ เนาะ เรอาช่วยหาเห็บ พี่ไว้ไม่ว่าน้องหรอกเนาะลูกเนาะ <laughs> แทะแทะแทะ <laughs> ได้เป้าหมายใหม่แล้วลูก หืม ครับพี่ไว้ ว่าไงครับ น้องเล่นได้ไหมลูก น้องเล่นได้ไหมลูก น้องยืมหางเล่นได้ไหมลูก <laughs>